สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาดูดอกไม้ค่ะพี่น้อง ดอกไม้เจ๊ตุ่มซื้อมาปลูกนะคะ ปลูกได้ปีนึง ออกดอกแล้วค่ะพี่น้อง เจ๊ตุ่มไม่เคยเห็นนะ เพิ่งเห็นครั้งแรก ต้นเงินไหลเข้าบ้านค่ะ เงินไหลเข้าบ้านนะคะเนี่ย เจ๊ตุ่มรดน้ำต้นไม้ละ เงินไหลเข้าบ้าน กระถางนี้เจ๊ตุ่มใส่ ขี้ไก่ไม่เยอะ ก็งาม ไม่เป็นไร แต่ไอ้กระถางอีกกระถางนึงเจ๊ตุ่มใส่ขี้ไก่เยอะเกิน ตายค่ะพี่น้อง <laughs> แต่กระถางนี้ดี ไม่ตาย และออกดอกด้วยนะคะพี่น้อง ดูค่ะ สวยไหมคะ เงินไหลเข้าบ้าน เงินไหลมาเทมา <laughs> ชอบเนาะ ของร่ำๆรวยๆ เงินเงินทองทองเนี่ย เห็นไหมคะ เงินไหลเข้าบ้าน เจ๊ตุ่มรดน้ำหน่อย เอ้ย ดูดอกเขาเนี่ยพี่น้อง เนี่ยคือต้นเงินไหลเข้าบ้านนะคะ เนี่ยดูดอกเขา ออก3ดอกค่ะพี่น้อง เนี่ยกำลังบานค่ะ อันนี้ไม่บานนะ หรือว่ามันโรยแล้วก็ไม่รู้เจ๊ตุ่มไม่ได้สังเกตเพิ่งจะเห็น นี่ค่ะ ดอกเขาเป็นอย่างนี้ แปลกนะ นี่ค่ะ อันนี้ดอกเขาบานเนาะ อันนั้นยังไม่บานหรือว่าจะโรยแล้วก็ไม่รู้ อันนี้เพิ่งจะมาเห็นค่ะ อันนี้กำลังบานค่ะ ดอกเงินไหลเข้าบ้านนะคะ เจ๊ตุ่มก็เพิ่งเคยเห็น ตอนแรกว่า เอ๊ะ อะไรมันเป็น ออกมาเป็นตะปุ่มตะปุ่มอย่างนี้ว่ะ โอ้ย นี่ โอ้ย โอ้ย 4ดอกค่ะพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งอยู่ด้านนี้ นี่ โอ้ย รวยรวยเฮงเฮงรวยรวยปังปังเด้อ เงินไหลเข้าบ้านออกดอก ไหลมาเทมาเด้อ สาธุ สวยไหมคะ ดอกเงินไหลเข้าบ้านค่ะ นี่คือต้นเขาค่ะ ต้นเขา โอ้ยซื้อมากระถางละเท่าไหร่ช่วงนั้น70 บาทวะโอ้นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้นี่ดอกหนึ่งกำลังโผล่พี่น้อง นี่ค่ะดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ และดอกหนึ่งกำลังโผล่อยู่ตรงนี้ ออกดอกเยอะเนี่ยนะ พี่ตุ่มใส่ใบไม้ใบไม้มันร่วงใส่นะ อ๋อ นี่ไง อ๋อ นี่ไง อ๋อ เราก็ไม่สังเกตสังกาเลยนะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่หนึ่งดอก สองดอกกำลังงามเลย ก็นี่ก็สามดอกเจ๊ตุ่มก็ว่าแล้วมันเป็นตะปุ่มตะปุ่มอยู่ตรงนี้ว่ะ ดอกเงินไหลเข้าบ้านค่ะ สามดอกสี่ดอกห้าดอกเนี่ย ดอกนี้ถ้าจะโรยแล้วเนาะเราไม่ได้สังเกต พอมาสังเกตดูโอ้มารดน้ำต้นไม้ อะไรเป็นตะปุ่มตะปุ่มเนี่ย ดอกเงินไหลเข้าบ้านค่ะ นี่ค่ะต้นเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นไม้ พุ่มทรงเตี้ยนะไม่สูง แต่ดอกก็สวยนะโอเคนะ ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ พาชมดอก เงินไหลเข้าบ้านค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะพาชมนะให้มันครบ8 นาทีนะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ลูกสาว ก็ซื้อมาปลูกเขาใส่กระถางเล็กๆเอาไว้แม่ก็เลยเอามาใส่กระถางใหญ่มันก็เลยงาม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 เจ๊ตุ่มก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนี่ยน่าจะเป็นบอนนะแต่เป็นชนิดไหนชื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย เขามีสองต้นสองกระถางนะ แต่เจ๊ตุ่มเอามารวมกระถางเดียวกัน มันคนละสีคนละแบบหรือเปล่าเจ๊ตุ่มก็ไม่รู้ แต่ฝั่งหนึ่งมันทำไมมันถึงจะออกลายลวดลายอย่างนี้แต่อีกฝั่งหนึ่งมันไม่ออกลวดลายหรือมันใบยังไม่แก่ก็ไม่รู้เนาะ เนี่ย กำลังงามเลยพี่น้อง ลูกสาวเข้ามาใบเล็กๆนี่เดี๋ยวจะรอดไม่รอดเลย พี่ตุ่มก็เลยมาใส่กระถางใส่ฝุ่น ใส่ปุ๋ย ใส่ขี้ไก่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะ ใส่ขี้วัวขี้ไก่อันนี้ใส่ขี้ไก่ค่ะงามพี่น้องเอ้ยงามจนแตกกิ่งออก กิ่งย้อยลงมาเลยอันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ เนี่ย งามมากเลย นี่เขาเรียกพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะเจ๊ตุ่มไม่รู้ชื่อ ลูกสาวก็ซื้อมาเอาไว้ แต่กระถางเล็กๆมาน่ารักน่ารักมาเจ๊ตุ่มก็เห็นก็เลยเอามาใส่กระถางใหญ่ แต่กระถางใหญ่แล้วโอ้ยมาแตกงามพี่น้องเอ้ย ถ่ายรูปไม่เป็นหรอกนะ เนี่ยมันงามจริงนะพี่น้องมันงามมันสดใสมันสวยอ่ะ มันสดชื่นนะ ใบไม้หล่นเต็มเลยนะบ้านเจ๊ตุ่ม จ้ะ ต้นไอ้นี่ก็ ปลูกตั้งปีจะเข้า2 ปีแล้วยังไม่ไปถึงไหนเลย เจ๊ตุ่ม ก็เรียกอะไรเศรษฐีพันล้านหรือเปล่าเนี่ย ปลูกไม่ได้เศรษฐีพันล้านหรือหมื่นล้านเนี่ยอะไรคะเนี่ย ปลูกไม่ขึ้นเลยตัวเนี้ย ตัวนี้สวยงาม เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูอีกชนิดหนึ่งเนี่ยเจ๊ตุ่มปลูกไม่ขึ้นเลยพี่น้องปลูกมาปีหนึ่งได้แค่เนี้ย ทั้งที่เขาบอกปลูกง่ายแต่เจ๊ตุ่มปลูกไม่ง่ายนะ ปีหนึ่งได้แค่เนี้ย เขาเรียกอะไรเนี่ยเศรษฐีพันล้านหรือเปล่า เจ๊ตุ่มปลูกมาปีหนึ่งได้แค่นี้พี่น้อง จะตายไม่ตายแหละเพิ่งจะรอดขึ้นมาเนี่ย พาชมดอกไม้ก่อนนะคะวันนี้ให้ครบ8 นาทีก่อน <laughs> อุตส่าห์ชมไปนะคะพี่น้อง สวยๆงามๆ เนี่ยปลูกต้นเดียวปลูกมา1 ปีจะรอดไม่รอดแหล่เนี่ย อันนี้มันถึงจะสวยสงามเนี่ย ลูกสาวให้มาต้นเล็กๆนิดเดียวเองมา2 กระถางเล็กๆกระถางเตาะนิดเดียวอ่ะ ที่วัยรุ่นเขาชอบ ปลูกใส่ไว้ในห้องอ่ะ เจ๊ตุ่มก็มาเลยเอามาลงกระถางใหญ่โอ้ยดูมันงามงามเกิน ไม่รู้เขาเรียกพันธุ์อะไรนะเนี่ย สวยไหมคะ มันก็สวยนะสวยสดชื่นเขียวๆแล้วมันสดชื่นอ่ะ มองแล้วสดชื่นเจ๊ตุ่มรดแล้วรดน้ำต้นไม้แล้วนะคะ ไม่รู้เขาเรียกพันธุ์อะไรขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ